สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะคะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคน ใครที่มีปัญหาเรื่องความรักนะคะ แอดไลน์มาปรึกษาได้นะคะที่ @barbiechisa นะคะ อันนี้นะเดี๋ยวบาร์บี้จะให้ดูนะคะ @barbiechisa อันนี้นะคะไลน์ @barbiechisa อันนี้นะปรึกษาได้จะมีแบบโทรคุยนะคะ แบบอัดคลิปเสียงแล้วก็แบบคำถามนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่น1แถม1นะคะ ปกติไม่เคยจัดนะ อันนี้จัดครั้งแรกนะคะ ปกติจะต้องเป็น2แถม1ถ้าใครไม่อยากพลาดแอดไลน์มานะคะ แล้วก็ใครที่อยากบูชาน้ำมันนะคะ เครื่องรางน้ำมันสีผึ้ง แป้งหน้าทอง แล้วก็ วอลเปเปอร์นะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะ จะมีน้ำมันเสน่ห์ช่วยในการ manifestation ดึงดูดแฟนเก่ากลับมา สีผึ้งจะช่วยในเรื่องของคำพูดวาจานะคะศักดิ์สิทธิ์นะ พูดสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นจริง คำพูดวาจาต่างๆนะคะ แป้งหน้าทองจะช่วยในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ เสน่ห์อะค่ะ เสน่ห์ ความมีออร่านะคะ การดูดี มีเสน่ห์ มีออร่านะคะ เสริมดวงให้ปัง ให้โด่งดังมีชื่อเสียง แต่ก็สุดท้ายคือเพนดูลัมจะช่วยในเรื่องของการดูดวงนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วก็ช่วยในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ คือเอาจริงๆคือช่วยทุกเรื่องเลยนะคะ โอเค ใครสนใจแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เราไปดูกันเลยนะ Ace of Swords The Devil 10 ดาบ High Priestess 7 ไม้เท้า แล้วก็ Strength นะคะ คนที่คุณถามถึงอาจจะเคยแต่งงานกับคุณแล้ว หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเคยพูดคุยในเรื่องของการแต่งงานนะคะ Page of Swords ควีนถือดาบ มันเป็นเรื่องของรักสามเศร้าค่ะ มันเป็นเรื่องของ สองถ้วยมันคือไพ่ ของการมีสองคนนะคะ คืออันนี้คือในเซนส์ของวีรู้สึกว่าคุณกับคนคนนี้แบบอาจจะมี plan ในเรื่องของการจะแต่งงานกันแล้วอะนะคะ ก็มีเรื่อง ที่ช็อกเกิดขึ้นนะคะ ก็คือแบบ มีการคบซ้อนนะคะ คนนี้อาจจะมีแฟนแล้วหรือว่าอาจจะแบบคบซ้อนอย่างเช่นแบบ จับได้ว่าคบซ้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้เหมือนแบบงานแต่งงาน อะไรอย่างเงี้ยล่มก็ได้นะคะ ควีนถือดาบแล้วก็ไพ่ Strength คือความ strong คือถ้ามองใน ความหลักเป็นจริงอะค่ะไพ่ดาบเนี่ยมันคือการตัดสินใจหนึ่งดาบอยู่ตรงกลางแล้วก็บวกกับเด็กดาบก็คือ พอหลังจากที่เกิดเรื่องที่มันมีแบบเรื่องช็อกเกิดขึ้นอะนะคะ ในการจับได้ว่าแฟนเราอาจจะมีคนอื่นก่อนแต่งงานอะไรเงี้ย มันก็ มีการตัดสินใจนะคะซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้บี้รู้สึกว่าอาจจะตัดสินใจเป็นโสดนะคะ ไม่ตัดสินใจเป็นตัวเลือกอะไรเงี้ยเพราะว่าควีนถือดาบอะค่ะมันเป็นอะไรที่ ควีนดาบคือ ความมีอีโก้นะความแบบ เฉียบขาดเฉียบคมอะ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ พอหลังจากที่เรารู้ว่าเนี่ยเขาไม่ได้มีเราแค่คนเดียวก็เลยตัดสินใจโอเคงั้นตัดจบเลยดีกว่า ไพ่10ดาบขึ้นมาคือความปวดร้าวนะคะเขาก็รู้สึกเจ็บปวด นะคะ ในสิ่งที่เขากระทำไว้น่าจะเป็นการแบบแอบคุยกับคนเก่าๆหรืออะไรเงี้ยนะคะได้นะ ตอนนี้วิรู้สึกว่าพลังงานของคุณอะเป็นคนที่ค่อนข้าง เด็ดขาดหรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ อยู่ ในความเป็นจริงอะถ้าควีนถ้วยอะค่ะมันจะเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าใช้ความรู้สึกเป็นหลักแต่อันเนี้ย คือเหมือนแบบ ความเด็ดขาดอะความเป็นจริงอยู่กับความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย คือพอหลังจากที่คุณตัดสินใจที่จบความสัมพันธ์ไปอะไรเงี้ย เขาก็คิดถึงนะ แต่ว่าเขาก็เคารพในการตัดสินใจนะคะ ไพ่5ถ้วยคือเขาก็รู้ตัวเขาแหละว่าเขาเองก็ทำผิดนะคะ เขาก็มีความเจ้าชู้หรืออะไรแบบนี้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างประเทศได้นะคะ เขาค่อนข้างเสียใจแล้วก็เสียดายนะ กับ มีความคิดถึงด้วยในความห่างไกลนี้นะคะ ก็มันมีเรื่องของการ นอกใจจริงๆแหละ ปันใจให้กับคนอื่นจริงๆ นี่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันค่อนข้างแบบดีนะ มีความเข้าอกเข้าใจ มีความรักให้กันนะคะ ไพ่ The Star คือไพ่ของอาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางความห่างไกล ที่ทำให้มีคนเข้ามาแทรกนะคะ ในความสัมพันธ์ นี่รู้สึกว่าเขากำลัง อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ เขารู้สึก หลังจากที่คุณเดินออกมาค่ะ เขารู้สึกว่า เขาจริงจัง กับคนเนี้ย เขาได้สูญเสียคนที่แบบ เป็น The Empress อะค่ะ เป็นคนที่เป็นตัวจริงของเขาไปด้วยการที่เขาโกหกปิดบัง ซ่อนเร้นทำอะไรลับหลัง มีคนอื่น เขากำลังเหมือนแบบ คิดนะคะ หาทางดูอยู่ว่าจะกลับมายังไงได้บ้าง เพราะเขาเสียดายนะ เสียดาย ถ้าคุณแบบ เลือกที่จะเดิน จากเขาไปจริงๆอะ เจ็ดดาบ แต่เขาก็ยังแบบติดต่อสื่อสารกับคนที่เขาไปนอกใจอยู่นะ เพราะว่าด้วยแบบความห่างไกลด้วยอะไรเงี้ยเขาอาจจะกับคนนั้นอาจจะแบบเป็นคนที่ทำงานกันหรืออะไรเงี้ยนะคะ Justice คือความถูกต้อง ไพ่5ถ้วย5ถ้วยคือความเสียดาย เหมือนตอนนี้เขากำลังลังเลอยู่นะว่าจะเอายังไงต่อดี เพราะว่า ฝั่งเราก็ ความสัมพันธ์มันก็โป๊ะแตกไปแล้วอะเหมือนมันเหมือนแก้วที่มันร้าวไปแล้วอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่มั่นใจนะว่า มันจะต่อกันได้ติดหรือเปล่าแล้วก็คนที่เขาไปคุยอะที่เป็นมือที่สามอะค่ะเขาก็ยังคุยกันอยู่นะดูซิเขากับมือที่สามเป็นยังไง เขาก็ไม่รู้ว่า ความสัมพันธ์ ระหว่าง เรากับเขามันจะต่อกันได้ติดไหมอะไรแบบประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เขากำลังไปกันได้ดีนะ กับทางฝั่งคนู้นนะคะ อาจจะมีการช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มีในเรื่องของการเงินการงานนะคะ คุยกันในเรื่องของการงาน ด้วยกัน มีแบบ passion ในการช่วยเหลือการเงินกับการงานด้วยกันนะคะ10ดาบกับทางเราเขาก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันน่าจะจบลงไปแล้วเพราะว่ามันได้ถูกจับได้ไปแล้วอะเนี่ย เดท มีปัญหากันไปแล้วอะค่ะ ให้กรรมอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบเขาก็ยอมรับกรรมอะค่ะมันก็ถูกต้องแล้วอะมันก็สมควรแล้วที่สุดท้ายอะมันจะต้องลงเอยแบบนี้อะค่ะเพราะว่าด้วยความ ที่เขาทำผิดอะ สุดท้ายมันต้องลงเอยแบบนี้แหละอะไรเงี้ยมันก็สมควรแล้วอะไรเงี้ยในสิ่งที่เขาคิดนะคะว่า คุณตัดสินใจที่จะจบอะมันก็ถูกต้องแล้วอะไรเงี้ยมันก็สะสมแล้วอะไรเงี้ย เขาก็รู้สึกเสียดายที่คุณคือโอกาสหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเขานะ แต่แบบ ดูเหมือนตอนนี้เขา อาจจะแบบ มองหาคนที่เข้ามา support เขาในเรื่องของผลประโยชน์ การเงินหรือ support ในเรื่องของแบบ ใช้คำว่าอะไรดีอะ ผลประโยชน์การเงิน support ในเรื่องของความเข้าใจอะไรบางอย่าง คือเหมือนตัวคุณเองอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันช่วยเหลือไม่ได้อะค่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของ part คนที่เขาไปดีลด้วยอาจจะเป็นแบบ part การเงินอะไรอย่างเงี้ย เก้าดาบ ไพ่เจ็ดถ้วย The Devil ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ คือเขาคิดว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันค่อนข้างแบบ สะสมกับ สะสมแล้วอะ สมควรแล้วอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเกิด เพราะว่าแบบ มันเป็นเวรกรรมอะ มันคือสิ่งที่แบบว่า ที่เขากระทำเอาไว้อะ แล้วผลลัพธ์ระหว่างคุณกับเขาที่มันพังอะ มันก็สมควรแล้วอะ ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้อะไรเงี้ย เหมือนเขารู้สึกว่า มันยากอะ ที่จะกลับไปแก้ไขได้อะไรเงี้ย เหมือนเขาได้พลาดไปแล้วอะ ก็เหมือนแบบ เขาต้องไปจริงจังกับทางนู้นโดยปริยายหรือเปล่า เพราะว่าแบบทางนู้นนะคะ เขามีในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยกัน แต่กับตัวคุณน่ะ พอมันมีเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วอะ ตัวเขารู้สึกว่ามันค่อนข้างยากที่จะ สานต่ออะ คือถึงแม้ว่าเขาจะยังรักเราแค่ไหนอะแต่เขาก็รู้สึกว่ามันคง ไม่มีทางที่จะแบบได้กลับมาเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ย แปดดาบอะค่ะมันคือต่อให้อยากเริ่มต้นใหม่แค่ไหนอะค่ะ บี้ก็รู้สึกว่าเขาเหมือนแบบ รู้สึกว่าเราคงไม่ให้โอกาสเขาอีกแล้วอะเขาก็เหมือนแบบ พยายามที่จะแบบเดินหน้าต่อไปอะไรเงี้ย เขาก็เหมือนแบบเดินหน้าเพื่อที่จะแบบไปจริงจังกับคนอีกคนนึงอะ เพราะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันทำอะไรไม่ได้แล้ว ใช่มันจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย คืออยากกลับมาง้อนะแต่แบบ เขาคิดว่าคุณไม่เอาเขาแล้วอะเพราะอาจจะด้วยความที่คุณแบบไปพูดแรงหรือเปล่าหรือว่าคุณอาจจะแบบ ทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่แสดงออกว่าแบบ คุณไม่เอาเขาแล้วแบบไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วอะ10ดาบใช่เขาเลยเหมือนแบบ งั้นตัดสินใจ move on แล้วก็เดินหน้าต่อ มาดูลัคนาราศีนะคะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ ตุล มังกร สิงห์ มิถุน ข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขา คุยกับฉันบอกฉันในสิ่งที่เธอต้องการ ฉันอยากมีเธออยู่ใกล้ๆ เราอาจไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน รักไม่รักไม่รู้ แต่รู้สึกดี ห่างกันแค่ไกลแต่ใจอยู่ใกล้เธอ ฉันอยากให้เรื่องของเราเป็นจริง Romantic Angel นางฟ้าอยากจะบอกอะไร Engagement Codependency Pay attention with the red flag. Love yourself first. Retreat. รักตัวเองให้มากๆ ก็ถ้าอยากบอกว่าให้รักตัวเองนะคะ Free yourself retreat รักตัวเองให้มากๆ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอิสระ ถ้ามันจะใช่มันก็ใช่ แต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นพลังงานที่ retreat อะ retreat มันคือการ retreat คือต้องจบอะ มันเป็นดวงที่แบบต้องห่างกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันจะกลับมาเองนะคะ ตามนี้คือตอนเนี้ยเขาอยากมาง้อแหละ แต่เขาทำอะไรไม่ได้ นะคะ แต่พี่เชื่อว่า ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันจะกลับมาเองนะคะ มันจะหาทางกลับมาได้เองนะ ถ้าเรามีค่ามากพอ ถ้าเราแบบ เราคือคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ